في أمان الله، في أمان الله، في أمان الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ผู้จัดการเองก็นะก็รู้สึกดีใจนะครับที่นะพวกเราทั้งนักเรียนมุสลิมีนและก็มุสลิมะที่ได้ทำหน้าที่นะในความเป็นเยาวชนนะเชื่อเหลือเกินว่าถ้านักเรียนทุกคนได้พยายามเช่นนี้นะโอกาสที่อัลเลาะห์จะให้ความเมตตากับเรานะคงจะมีอีกมากมายนะฉะนั้นนะการศึกษาในอิสลามนั้นนะไม่ได้แบ่งแยกระหว่างสามัญและศาสนานะแต่เป็นการศึกษานะเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองและได้นำความรู้มาช่วยเหลือนะสังคมนะของเราต่อไปนะฉะนั้นขอให้นักเรียนได้นะตั้งใจต่อไปนะครับนะแล้วก็นะขอตลาส่งให้การช่วยเหลือแล้วก็เหลืออีกนิดเดียวนะครับนักเรียนต้องพยายามต่อไปการเรียนเราอย่าไปมองว่านะต้องทำงานนะต้องทำงานเรียนแล้วต้องมีงานทำนะงานจะตามมาที่หลังนะแต่ความรู้เราต้องมีก่อนจะไม่มีอาจารย์จะไม่มีครูบาอาจารย์ที่คอยติดตามนักเรียนเช่นนี้อีกแล้วฉะนั้นความรู้ที่คุณครูได้สอนนักเรียนนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะฮะมารยาทนะฮะชีวิตการเป็นอยู่นะฮะนักเรียนจะได้ใช้อินชาอัลลอฮ์นะเมื่อนักเรียนอยู่ระดับอุดมศึกษานะเพราะว่าเป็นวัยที่นักเรียนจะต้องดูแลตัวเองคุณครูนะผู้จัดการก็ได้นะดูแลนะตอนนี้ก็เหมือนกับเด็กๆนะฮะเหมือนกับลูกนะคอยสั่งสอนคอยอบรมชวนละหมาดชวนทำความดีนะเพื่อสะสมความรู้ที่นักเรียนจะได้ไปใช้ในระดับมหาวิทยาลัยฉะนั้นนักเรียนนะจงนะมีสมาธิแล้วก็จงรวบรวมความรู้ทั้งหมดนะประสบการณ์ทั้งหมดที่เรามีระดับประถมระดับมัธยมเนี่ยเอาไปใช้นะในสาขาที่เราต้องการนะด้วยตัวเราเองเราต้องรับผิดชอบตัวเองนะฮะคิดว่านักเรียนจะได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะทุกคนนะครับนะและก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนักเรียนจะทำชื่อเสียงนะให้กับโรงเรียนต่อไปแล้วก็ได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนมาแนะแนวน้องๆให้ประโยชน์นะกับพวกเขาเหล่านั้นที่กำลังรอเหมือนกับพวกเราอินชาอัลลอฮ์ขอให้ทุกคนโชคดีและก็ได้รับความสำเร็จในอนาคตอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ขอความสุขความสันตินะครับจะมีแด่นักเรียนที่รักทุกคนนะครับที่กำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับสำหรับคุณครูนะครับก็ขอแสดงความรู้สึก ยินดีนะครับกับนักเรียนทุกคนที่จะจบการศึกษาไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตนะครับที่จะต้องไปค้นหาอนาคตของตัวเองนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดอนาคตของเราไว้แบบไหนนะครับแต่ที่สำคัญความพยายามของเรานะครับก็พยายามอย่างเต็มที่ นะครับทำให้ดีที่สุดนะครับในหน้าที่ในอามานะห์ที่เราได้รับมอบหมายจากผู้ปกครองจากพ่อแม่ของเราดังนั้นก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตของเรานะครับและอย่าลืมนะครับอย่าท้อแท้ นะครับให้รู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหามีอุปสรรคมากแค่ไหน นะครับให้นึกถึงกำลังใจนะครับจากพ่อแม่ของเราจากคุณครูอย่างน้อยๆนะครับคุณครูก็จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสมอก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในส่วนของ เอ่อความรู้สึกนะครับสำหรับ นักเรียนม หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ครูในส่วนของ เอ่อคนหนึ่งนะครับที่เฝ้าติดตาม และก็ดูแลนักเรียนมาตลอดนะครับ และวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ หลายๆคนนะครับคงจะไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับโดยภาวะการที่เรามีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกัน ใช้ชีวิตร่วมกัน ในส่วนของโรงเรียนมุสลิมสตูลวิทยา เรารู้สึกว่าเราได้มีโอกาสได้ สร้างสรรค์ ให้คำแนะนำ และก็ตักเตือน หลังจากนี้ก็คงจะเห็นนักเรียนนะครับพวกเราทุกคนนะครับได้ พูดคุยแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะ แสดงความรู้สึกที่มีต่อกันและที่สำคัญเราคงจะไม่ขาดหายไปนะครับในเรื่องของความเป็นพี่น้องตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับก็คงจะ พูดคุยและก็พูดถึงความรู้สึก ไว้แค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สำหรับคุณครูนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกนะครับว่าประสบการณ์นะครับประสบการณ์มันจะสอนเรานะครับ ไปสู่ข้างหน้านะครับฉะนั้น อยากให้นักเรียนม หก ทุกคนนะครับทุกห้องนะครับ ให้สู้นะครับ ปัญหาอุปสรรค นะครับให้เราถือว่ามันเป็นบททดสอบนะครับที่จะ ผ่านมันไปได้นะครับในเมื่อเราผ่านบททดสอบเหล่านี้ไปได้นะครับเราก็จะเจอปัญหาที่ง่ายดายนะครับ แล้วก็ความรู้เหล่านี้มันจะสอนเรานะครับให้ไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จนะครับสุดท้ายนะครับ สำหรับคุณครูอนุนะครับในงานฝ่ายปกครองนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นครูที่ ดูโหดๆนะครับแต่ว่าข้างในจริงๆนะครับ เป็นคนที่ หัวใจอ่อนโยนนะครับที่อยากจะ ลึกๆอยากจะให้นักเรียน ประสบความสำเร็จนะครับก็ ขอเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะในฐานะที่ครูเป็นครูประจำชั้นม หกทับหนึ่งนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะออกจากรั้ว โรงเรียนแห่งนี้ครูก็จะฝากบอกว่าให้นักเรียนทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จครูเชื่อว่าลูกๆของครูทุกคนเนี่ย มีความตั้งใจแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่นอกรั้วมหาลัยได้อย่างดีแน่นอนนะคะ เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญเราต้องใช้ชีวิตไม่ประมาทนะคะขอบคุณค่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครูในฐานะที่เป็นตัวแทนของครูประจำชั้นม หก นะคะ ก็อยากฝากบอกความในใจนะคะว่าขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จ ขอให้โชคดีในเส้นทางของนักเรียนเลือกนะคะ อย่าลืมในสิ่งที่ทางโรงเรียนได้สอนไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมต่างๆนะคะ ก็ขอให้อย่าหลงลืมในสิ่งที่ศาสนาได้บ่มเพาะตัวเรานะคะ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ ค่ะคุณครูนะคะเป็นคุณครูประจำชั้นม หกทับสามตรงนี้ก็คือมีครูหลายๆคนเขามาชมว่าน่ารักนะคะคือพฤติกรรมก็โอเคเรียบร้อยแล้วก็ท้ายนี้นักเรียนก็จะออกไป พบสู่โลกภายนอกคือเจออาจารย์ใหม่เจอครูใหม่ๆเจอคนใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีแล้วก็เป็นนักเป็นคนดีของสังคมต่อไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ บังชื่อซิดดิกมะฮมัดนะครับ หรือว่าบังดิกนั่นเอง อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ป หนึ่ง เลยครับ รวมระยะเวลาก็ประมาณ สิบสอง ปีครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็รู้สึกดีแล้วก็ผูกพันกับที่นี่มากๆครับ ทั้งกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็คุณครูนะครับ ก็คงจะรู้สึกใจหายมากๆนะครับ ถ้าต่อไปคงไม่ได้มาที่นี่ทุกวันเหมือนตอนนี้แล้วนะครับ ก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ อยู่ร่วมกันตลอดระยะเวลาการเดินทาง สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่อยากได้คำแนะนำในเรื่องของการเรียนหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็คุยกันได้นะครับ อะไรที่สามารถแนะนำได้ก็จะบอกนะครับ และขอบคุณคุณครูด้วยนะครับ ที่ช่วยกันประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้กับพวกเราม หก ทั้งรุ่นเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก เจอกันข้างนอกก็ทักได้นะครับ แค่นี้ครับ ตั้งใจเรียน
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บังชื่ออัสมีบุญเหมนะครับห้องมหกทับสองครับ
บังก็เชมุตฟาในนาราครับห้องมอดับซ่องครับ
บังก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะจบแล้วนะครับบังก็ขอมาอัพด้วยใน ทุกๆสิ่งหรือว่าทุกๆการกระทำของบังไม่ว่า จะกับครูหรือว่ากับรุ่นน้องหรือว่ากับเพื่อนๆนะครับบังก็ขอมาอัพด้วยสำหรับทุกคนเลยนะครับแล้วก็ ขอให้น้องๆรุ่นหลังก็ขอให้โชคดีนะครับอัลลอฮ์คุ้มครองเลยว่า มี อะไรที่ว่าต้องการหรือว่าที่จะทำก็ทำไปเลยถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ทำให้คนรอบรอบข้างเราเขาต้องมาแบบเดือดร้อนกับเราว่า เราก็ทำไปเลยแต่ถ้าอย่างไหนอย่างหนึ่งแต่เราทำให้ว่าเรารู้สึกว่าเขาต้องมาเดือดร้อนกับเรางั้น เราก็ล้มเลิกความคิดนั้นและเปลี่ยนเป็นทำอย่างอื่นนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม
ตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ สำหรับความรู้สึกนะครับที่ กับบางบางเขานะครับว่าเออบางครั้งบางบางเขาเนี่ยก็มีความน่ารักครับเป็นเป็นกันเอง ก็แบบเราอยู่ด้วยกับเขาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดนะครับ การดีมากครับแล้วก็ขอบคุณบางบางเขานะครับที่เอ่อ เอ่อที่ช่วยเหลือนะครับที่ก็ที่คอยดูแลนะครับผมให้ผมเนี่ยได้มาถึงอยู่จุดๆนี้นะครับผมก็ขอบคุณบางบางเขา ทุกคนนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะสำหรับพี่ๆม หก นะคะ ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของชีวิตมปลายแล้วนะคะ น้องเชื่อว่าพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ทำหน้าที่ของตนเองได้สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะ ก็กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้นะคะ ก็คงต้องเหนื่อยกันมากเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็หลังจากปิดเทอมนี้ไปนะคะ พวกพี่ๆก็คงต้องเข้าสู่รั้วมหาลัย แล้วก็พบกับโลกใบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจด้วยนะคะ แล้วก็มีอนาคตที่กว้างไกลนะคะ อย่าเครียดมากไป แล้วก็อย่าหักโหมมากเกินไปนะคะ น้องยังรอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของกากาบางวังทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาหาน้องๆมสวด้วยนะคะ แล้วก็ อินชาอัลลอฮ์นะคะ เราจะให้เราได้เจอกันในวันที่เหมาะสมค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เมื่อวันวานวันที่เราเคยเดินร่วมทางด้วยกัน ซึ่งในวันนั้นเป็นวันที่ฟ้าส่องแสงกัน และนี่ก็คือฮิกมาห์ที่ได้จากสิ่งสิ่งนั้นเต็มเปี่ยมด้วยความรักที่พี่มอบให้พวกเรา
ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้เราเป็นพี่น้องกันสำหรับทุกวัน